สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะครับ วันอังคารของทุกอาทิตย์นะครับ วันอังคารออมเล็ตต้องทำอะไรคะ
กินข้าวค่ะ
กินข้าวไม่ใช่เรียนเสร็จออมเล็ตต้องรีบไปไหน
นี่ก็เรื่องคุณมองค่ะ
ไปเรียนพิเศษคุมองนะครับ น้องเชเบตก็ไปด้วยแต่น้องเชเบตเขาจะเป็นคนกินข้าวยากมากเลยนะครับแม่อูป้อนก็จะเครียดมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปช้าเราจะกลับดึกนะครับ แล้ววันศุกร์วัน
สวัสดีครับ
แล้ววันอังคารนะอาโอเขาก็จะรีบรับแล้วก็รีบมาส่งนะครับผมอิ่มยังออมเล็ต
นะคะ
เดี๋ยวเอาไปกินต่อแล้วกันนะเดี๋ยวแม่อูเขาจะไปวันนี้พ่อเอ็ม จะพาออมเล็ตกับเชเบตไปเรียนคุมองนะครับ แล้วก็วันนี้จะเอามอไซค์ไป เราเคยไปเรียนคุมองแล้วเอามอไซค์ไปไหม
ไม่
เดี๋ยวเราลองเอามอไซค์ไปดูวันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนไปนะครับ ใส่ชุดนอกไปนะชุดไปเวทนะครับไป แล้วตอนนี้สอบกลางภาคเสร็จหรือยังคะ
ก็ยังไม่เสร็จค่ะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ววันนี้ไปเรียนคุมองก่อนนะครับ และนี่ก็คือกระเป๋านักเรียนคุมองของออมเล็ตกับเชเบตนะครับ วันนี้พ่อเอ็มจะเอามอไซค์ไปนะต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับพอเดี๋ยวจะโดนตำรวจจับนะ เอาเด็กๆรีบออกมากันเร็วเชเบตเชเบต กินข้าวกับอะไรคะ กินข้าวกับอะไรทำไมไม่ใส่รองเท้าให้มันเหมือนกันล่ะคะ ทำไมข้างหนึ่งล็อกข้างหนึ่งไม่ล็อกล่ะ เร็ว เร็วๆเราจะไปเรียนแล้วออมเล็ตไหนเขาดูหน่อยสิ ไม่อมข้าวอย่างนั้นนะเต็มปากเลย วันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ไปเรียนคุมองนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ โรงเรียนคุมองสาขาไหนนะลูกบิ๊กซีอะไรนะ
บิ๊กซี
บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับผม
เก้า
เออบิ๊กซีเพชรเกษมนะอ่าอาโอก็มาส่งเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อเอ็มก็จะรีบขับมอเตอร์ไซค์ไปต่อนะครับปกติเราจะใส่ชุดนักเรียนแล้วเอารถใหญ่ไปวันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ อ่าแม่โอเขาออกมาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คุมองนะครับ วันอังคารอย่างนี้ไม่มีละครดูเลยเพื่อนๆชอบดูละครไหมถ้าเพื่อนๆชอบดูละครให้กดหมายเลขอะไรดี
กฎหมายเลขเพราะเราทำไปสามคลิปแล้วเอ้ยทำไปสี่คลิปแล้วละครเนี่ย
เออ อ่ากดหมายเลขสี่แล้วกัน
เดี๋ยวเลย
โอเคใครอยากดูละครช่อง Omelet Kids Club ก็อย่าลืมกดหมายเลขสี่นะครับอ้าวน้องเชเบตทำอะไรเนี่ย เฮ้ยโอเคปะครับเดี๋ยวไปเจอกันคุมองครับ
จะใส่หมวกกัน
หมดแล้วหมดแล้วโอ้ย
โอ้ยเจ็บตูดเจ็บตูด
เหนื่อย
ร้อนไหม
เจ็บเจ็บเจ็บตูด
โอ้โดนหกพัน
เจ็บตูดแล้ว
อ่ะน้องเชเบตลงแล้วลูกมา มา
น้องเชเบตเจ็บตูดแล้วนะเมื่อกี้รองเท้าก็หลุด
อึ๊บอ้าว เมื่อกี้รองเท้าหลุดกลางทางนะคะมีพี่วินมอเตอร์ไซค์มาช่วยเก็บให้นะคะออมเล็ตเป็นไงคะเจ็บก้นไหม เจ็บก้นไหมคะ ดูออมเล็ตบอกว่าเจ็บก้นนะ
ตูดบาน
ตุดบานเลยเหรอ
ตอนแรกตอนแรกเป็นอย่างนี้นะแม่โอ้ตูดอ่ะ
เออ
มันเป็นอย่างนี้แล้วแล้วแล้ว
เออเพราะฉะนั้นก็ต้องตั้งใจเรียนนะเข้าใจไหม
ค่ะ
ไปเอากระเป๋ามาค่ะไปเอาน้ำไปด้วยลูก ร้อนไหมคะพ่อเอ็มดูสภาพพ่อเอ็มนะหัวฟูเลย
ร้อนมากอ่ะเด็กๆไปเอากระเป๋าเร็ว
นี่นะคะ
อ่ะทุกคน
ข้าวก็ยังกินไม่หมดอ่ะเอาไปสะพายค่ะลูก เอาเลยค่ะเอากระเป๋าไปค่ะ
นี่นะครับพอวันอังคารเราก็ต้องรีบนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเรียนช้าแล้วมันจะกลับบ้านดึกแล้วก็จะไม่มีเวลาได้เล่นได้พักผ่อนเลยนะครับ
ไม่บอกนะ
ไปไป
พ่อเอ็ม
ฮะ
ออมเล็ตบอกว่าขาซ้ายเขาไปโดนท่อ
โดนแรงหรือเปล่า ถ้าโดนแรงมันบวมนะขอดูที่โดนท่อจริงหรือเปล่า
ดึงไกลๆท่อเลย
ดึงนี้ดึงขึ้นนี้โดนตรงไหน ฮะเดี๋ยวเป็นแผลเป็นนะ
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร
ยังไม่แสบเท่าไหร่ไม่แสบเท่าไหร่ไปไปเรียนกัน
กินไหมใช่ไปกิน บ๊ายบายป๊าป๊า
โอเคนะครับพ่อเอ็มกับแม่อูก็จะไปรอเขาเป็นเวลาชั่วโมงครึ่งนะครับในการเรียนพิเศษ คุมองสองคาบรวดเลยนะครับที่นี่นะครับ เซ็นชื่อให้น้องด้วยนะ ไหนเซ็นชื่อให้น้องหรือเปล่า นี่เซ็นทั้งออมเล็ตทั้งเชอร์เบตเลยไปเข้าเรียนได้เลยพี่ส่งให้แล้วตั้งใจเรียนนะโอ้ยไม่อยากเรียนเหรอ ร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ร้องไห้นะลูกวันเนี้ย
ชอบร้องไห้นะเชอร์เบตเวลามาเรียนที่คุมอง โอ้วะไหนเขียนให้น้องยังเขียนดีๆลายมือสวยหรือเปล่า ลายมืออะไรเนี่ยหวัดทำไมอ่ะเขียนดีๆสิออมเล็ต
เราชอบวัด
ไปหวัดทำไมไม่เอาเขียนดีๆมันช้า ดูดูดูเขียนช้ามากเลย เบ็ดทอทหารลูกไม่ใช่ตอเต่าเขียนก็มั่ว ไปไปเรียน สู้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  ไปไปเรียน
เออออมเล็ตดูน้อง
น้องเชเบตนี่ก็เก่งนะครับยังเด็กมากเลย ไป ส่วนเราก็ไปหาอะไรลอยๆกินกัน
ไปสองคนเนาะ
แล้วเดี๋ยวก็ซื้อขนมมาฝาก ลูกๆแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปซื้อขนมกันครับ
ได้เลย ไป
เอาพ่อเอ็มกับแม่อูก็มาที่ของเล่นเลยนะครับก็ว่าจะซื้อของให้เขาออมเล็ตเขาชอบเยลลี่ลูกตามากของทอรี่แต่ตอนนี้เขาไม่ได้ทำเยลลี่ลูกตา เขาทำเป็นเยลลี่ไข่อะไรไม่รู้อะลองไหม
ได้นะคนละลูกเหรอ
อ่า คนละลูกก็ได้ประหยัดหน่อยออมเล็ตชอบสีฟ้า มาอันนี้ก็แล้วกัน โอเคนะครับเดี๋ยวจะเอานี้ไปให้เขาแล้วเราไปกินโชว์กันดีกว่านะว่าอันนี้มันเป็นขนมอะไรแล้วอร่อยหรือเปล่านะครับผมคล้ายๆเยลลี่ลูกตาแหละแต่ไม่รู้มีไส้หรือเปล่านะเฮ้ยมีไส้ด้วยนี่นี่เขาเขียนว่าสเปรดแต่ไส้มันสีเหลืองๆนะไม่รู้ว่าเป็นไส้รสอะไรเดี๋ยวลองให้ออมเล็ตไปชิมกันดูดีกว่านะครับใครเคยกินแล้วคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะว่ามันเป็นยังไงนะครับไป ได้ขนมให้ลูกแล้วไปด้วยเนี่ย
ได้ยาสีฟันค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนเขาหมดแล้ว
ยาสีฟันใคร
ของน้องเชเบตค่ะ
อ๋อแต่ออมเล็ตไม่ต้องแปรงแล้วมั้งโตแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแปรงค่ะโตแล้ว
อ๋อของเด็กเด็กที่เป็นอนุบาลคุณครูที่โรงเรียนก็จะฝึกให้เขา แปรงนะครับแล้วมันก็หมดแล้วด้วยก็เลยซื้อไปให้เขา
เท่าไหร่พ่อเอ็ม
ยี่สิบบาทน่ารักดิ
<laughs>
วันอังคารเราก็ต้องมานั่งรออย่างเงี้ยประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ใช่ชั่วโมงครึ่งค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขนมไปให้เขานะคะแล้วเขาก็จะดีใจตอนเรียนเสร็จนะแต่น้องเชเบตอะตอนเรียนก็ชอบร้องไห้ใช่ไหมโอ้
ร้องไห้ตลอดเลย
นั่ง ใช่นั่งสารอะ
ไม่เขาพี่ออมเล็ตแบบว่าเสร็จไวอะไรเงี้ยเขาก็รู้สึกว่าเขาเหงาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อแล้วตัวเองยังไม่เสร็จใช่ไหมแล้วก็นั่งต้องนั่งแยกกันด้วยเนาะใช่ปะ
ใช่ ใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวเอานี้ไปให้ เขานะคะเขาจะได้ดีใจนะออมเล็ตนี่ชอบมากพวกนี้นะแล้วก็จะไปถามเขาว่าเขาแกะเป็นไหมเดี๋ยวจะ สอนวิธีการแกะที่ถูกต้องให้เขาด้วยนะครับเยลลี่ไข่เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ แล้วอุ้ยอุ้ยโยนเลยเหรอ ไปไปไปถอดแมสก่อนถอดแมสก่อนเดี๋ยวเราไปนั่งถ่ายคลิปกัน มาแล้วครับมาแล้วครับเราจะมานั่งรีวิวตรงนี้เลยนั่ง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 ก่อน นั่งเลยค่ะนี่ใต้ต้นไม้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมีเยลลี่ไข่นะซึ่งออมเล็ตก็ชอบกินนะแต่ยังไม่เคยกินของอันนี้นะเอาใครเอาสีอะไรบ้าง
เอาแมวสีเขียว
แล้วก็พ่อเอ็มก็จะมียาสีฟันให้น้องเชเบตด้วยยาสีฟันที่เชเบตหมดแล้วใช่ไหม บาร์บี้เลยนะคะขอบคุณค่ะสวยๆก่อนเร็ว นี่ออมเล็ตออมเล็ตแกะเป็นไหม
เป็น
อ่าแบ่งให้น้องก่อนเนาะ
มันแต่มันสีเดียวกันนะ
มันเหมือนกันรสชาติเหมือนกันลูก เอาแล้วครับเอาแล้วครับ อ่า อ่ะ
เอ็มอ่ะอันนั้นที่เป็นลูกกระตา มันเรียกว่าโทรีป๊อปอายอันนี้เรียกว่าโท
เอ่อโทลี่เอ็ก
โทรี่ป๊อปเอ็ก
บ๊อบเอ็กอ่ะเอาแกะเป็นไหมเอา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 เฮ้ยน้องเชเบตแกะเป็นเหรอ แกะยังไงแกะกันเป็นเปล่าอุ้ยออมเล็ตแกะโอ้โหแต่จริงๆเขาแกะยังไงรู้ไหม
แกะแบบกัดค่ะ
เออแกะแบบเนี้ยแกะเป็นกันหมดเลยอ่ะเก่งเลยเฮ้ยของน้องเชเบตน้ำลวกมาแล้วอ่ะเฮ้ย
แกะแบบนี้
เชเบตระวังเปื้อนนะ
ของฉันแบบสีส้มเหรอ
เฮ้ย
แต่ว่ามันรสชาติเดียวกัน
เชเบตออมเล็ตดึงให้น้องเชเบตหน่อยเร็ว
ไม่เอาอะ เอ
น้องเชเบตแกะก่อนให้น้องเชเบตกินก่อน
เก็บไม่ได้
อ่ะดึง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 ไว้จับไว้แน่นๆช่วยน้องหน่อยเร็ว ช่วยน้องหน่อยอย่าให้หล่นนะอ้าวน้องเชเบตกินเลย
โอ้ ว้า
กินหมดเลยใส่เลยใส่เลย
ว ของฉันแบบเป็นสีส้ม
ใส่เลยกัดเข้าไป
อร่อยอ่ะ
อร่อยแล้วเอาพี่ออมเล็ตโชว์หน่อยโชว์กัดหน่อย มีไส้ไหมเจอไส้ยังอุ้ยเหมือนไข่ขาวเลยอะครับ อุ้ยเป็นไส้สีเหลืองอะ
ของฉันแบบของฉันเป็นสีส้ม
ไส้น่าจะสีเดียวกันนะออมเล็ตนี่ไส้สีเหลืองนะครับ เมื่อก่อนจะเล่นลูกตาเป็นไส้สีอะไรสีเขียวเหรอหรือว่าสีแดงอ๋อสีแดงฮะอันนี้สีอะไรดูสิ
สีแดง
เฮ้ยสีไม่เหมือนกันนะอันนี้สีเหลืองจะเป็นสีอะไร
สีส้ม
ใช่เหรอ สีส้มเพราะว่าอะไร เหมือนกันไหนเขาดูสิเนี่ยสีเหลืองเหมือนกันเห็นไหม
นึกว่าไข่อ๋ออันนี้เป็นไข่นี่
เออไข่แดงข้างใน
ไข่แดง
โอ้ยอร่อยไหม
แต่ของเชเบตจาไข่ไข่แดงมากกว่าของเล่น
เออเอาออมเล็ตซดเลย อืม น้ำซอสเป็นรสชาติยังไงอะ
หวาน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 แต่ไม่เปรี้ยวนะ
หวานเหรอ แจ่มๆเลยนะ ดีใจไหมคะ วันนี้ก็เราก็รีบมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเรากลับบ้านไปก็คงจะเย็นพอดีเลยนะครับ
นกนก พูดตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยนกก็ร้องเสียงดังมากเลยเนี่ยโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นวันอังคารหรรษาของพวกเรานะครับเป็นวันที่เราไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปอะไรมากมายเลยก็เลยถ่ายคลิปแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออมเล็ตนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายก่อน นี่เก่งมากเลยนะวันพุธทุกคนเฮ้ยพรุ่งนี้แม่อูไม่อยู่นะ พรุ่งนี้พ่อเอ็มต้องไปส่งโรงเรียนนะ ต้องตื่นมารีดผ้าให้ออมเล็ตทุกคนด้วยพรุ่งนี้แม่อูไม่อยู่นะแม่อูไปต่างจังหวัดนะโอเคนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
เราไปต่างจังหวัดเหรอ
ใช่
เราไปไปกับเพื่อนเหรอ
ไปกับหมามีไปกับป้าพึ่ง
แล้วเราโบตัดได้ไปหรือเปล่า
ไม่ไปเขาไปเรียนกันโอเคบ๊ายบายครับผม ไอ้
อย่าลืมต้องต้องทิ้งขยะด้วย
ทิ้งขยะด้วยใช่ไหมโอ้เป็นเด็กดีมากเลยนะครับต้องทิ้งขยะนะไปทิ้งขยะเร็ว เร็ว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 ถือแมสดีๆให้แมสเปื้อน
ทิ้งดีกว่าโอ๊ยแม่โอ้
อ่าแม่กูมาแล้ว
ไปหาตัวเองที่
บ๊ายบาย